อาจารย์ครับปัญหาและอุปสรรคในการเลี้ยงมีบ่ครับอาจารย์ครับ
ก็มีเพียกระซ่อนครับผม
ฮะเพียกระซ่อนมาแต่ไสครับ
มวยมาพอกับตักส่วนไปเลย
อ๋อเขามาลักแม่นบ่ครับ
เขาลากหอยครับ แต่ว่าก็เป็นยังไงเขาไปกินเนาะ
ปัญหาอย่างอื่นมีบ่ครับอาจารย์ครับ
ปัญหาอย่างอื่นบ่มีเลยครับเลี้ยงง่ายปล่อยถิ่มไว้ไปใส่ก็ได้ มีแต่ว่าหอยใหญ่บ่ทันครับผมปัญหาคือใหญ่บ่ทันรายได้ก็พอไปได้ครับบ่อยากเว้าเป็นโตเงินให้เพราะว่าเกษตรกรเฮาสิตาโตกันความล้มเหลวของเกษตรกรไทยเฮาตอนนี้คือหยังเฮ็ดนำกันเขาปลูกยังปลูกมันได้เงินดีก็ไปปลูกมันเพราะเขาปลูกอ้อยได้เงินดีก็ไปปลูกอ้อยแลนอันนี้คือเขาเรียกว่าเกษตรทำตามกันแต่ว่าอันนี้คือ อยากให้เลี้ยงไว้เป็นอาหารของเจ้าของก่อนนะครับเป็นอาหารของครอบครัวหนึ่งเฮาลดต้นทุนเพราะว่าหอยเชอรี่มันโปรตีนสูงนะครับอยากให้เลี้ยงไว้กินเองก่อนแต่ว่าขายเนี่ยบ่ต้องห่วงครับตลาดรับซื้อบ่อั้นบอกได้เลยครับในอนาคต ตลาดไก่ครับผม สวัสดีครับผมภานุศรีไตรเรืองนะครับตะกี้ก็เป็นครูนะครับสอนอยู่วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีมา เกือบ10 กว่าปีนะครับก็ได้โอนย้ายมาอยู่ท้องถิ่นนะครับมาอยู่เทศบาลตำบลบ้านจั่นนะครับในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนนะครับก็เฮ็ดเกี่ยวกับงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ชาวบ้านฟาร์มก็คือไร่นำโชคอุดรธานีครับบ้าน หนองบัวทองตำบลหนองไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีหรือว่าบ้านสวนยายเสานะครับถามานี่เขาเจ้าสิรู้ในนามของบ้านสวนยายเสาครับผม
เทื่อแรกเป็นหยังจังไดมาประกอบอาชีพนี้ครับ
กาตะกี้บ่เคยมาเกษตรนะครับพ่อกะเฮ็ดเกษตรเลี้ยงลูกจนเรียนหนังสือทุกคนลูกทุกคนก็คือบ่มักเกษตรว่ามันงานหนักพอได้ระยะหนึ่งเกษตรก็คือมันเป็นทางรอดมันได้เงินซุมื้อก็เลยมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ หอยเชอรี่นี่เลี้ยงมาเป็น10 กว่าปีแล้วสีทองนี่เพิ่งมาคัดได้3 ปีนี้ครับปกติก็จะเลี้ยงอยู่หนองอยู่บ้านนะครับเป็นหนองธรรมชาติครับยังบ่ทันเอาขึ้นมาใส่กระสังแบบนี้เพิ่งเอาขึ้นมาเลี้ยงเป็นจริงเป็นจังคือแยกสายพันธุ์หอยออกมานี่คือสีทองได้เกือบ2 ปีนี้แล้วครับ
เว้าถึงสายพันธุ์หอยเชอรี่ผมอยากให้อาจารย์บอกที่มาที่ไปของแต่ละสายพันธุ์ให้พี่น้องของเฮาได้ฮู้จักได้ครับ
ครับประวัติหอยเชอรี่นะครับมันก็เกิดแหล่งกำเนิดอยู่ที่อเมริกาใต้ประเทศไทยเฮานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นไต้หวันเพื่อที่เสี่ยวมากำจัดตะไคร่น้ำในตู้ปลาบัดนี้ก็มีการกินผมกับอีกคนนึงที่มักกินหอยนะครับเพราะว่าเฒ่าแม่ก็เลี้ยงลูก12คนเนาะไปหน้าคันแม่ที่ไปหาปลามันก็ได้หน่อยไปหากุ้งมันก็ได้หน่อยก็เลยได้หาหอยหาจับน้ำขอบซานี่แหละก็ได้เป็นหอยเชอรี่นะครับเอามากินเฮาก็ต้องมาเลี้ยงกินเองเพื่อความสะอาดหอยเชอรี่สีทองนี่เฮาเบิ่งเนื้อหอยเป็นหลักนะครับหอยมันเป็นเนื้อขาวเปลือกมันจะเป็นสีดำสีทองสีหยังกระสร้างมันให้เบิ่งเนื้อเป็นหลักครับ เดี๋ยวนี้คนเข้าใจผิดหลายคนนะครับ ไปเอาหอยเปลือกทองมาเลี้ยงนะครับเลี้ยงแต่ว่าหัวมันเป็นสีดำอันนั้นไม่ใช่เชอรี่สีทองแต่เป็นเชอรี่ธรรมดานี่แหละครับ หอยสีทองคือถ้าเป็นเปลือกดำ เปลือกทอง เปลือกจังไดกระสร้างว่าตาเฮาเบิ่งเนื้อเป็นหลักครับหัวขาวคือนั่นคือเชอรี่สีทองครับ
อาจารย์มีวิธีการจำแนกเพศของหอยเชอรี่สีทองจังไดครับ
หอยเชอรี่สีทองนี่สิเบิ่ง ที่ฝามันที่ชั่วที่สุดนะครับเขาบ่ได้เบิ่งก้นเบิ่งหนวดนะครับของผมนี่คือดูที่ฝาตัวผู้มันสินูนขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็หักปลายลงนะครับส่วนตัวแม่ฝาเขาจะโค้งขึ้นนะครับเว้า จะไม่มีส่วนนูนนะครับมันจะมีตัวผู้แล้วก็ตัวผู้สีน้อยกว่าตัวแม่ครับผม
อาจารย์ครับหอยเชอรี่สีทองพร้อมที่สิผสมพันธุ์ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
หอยเชอรี่สีทองนี่ถ้าอายุมันเต็มที่นี่คือ2 เดือน 3 เดือนก็เริ่มผสมพันธุ์ได้แล้วนะครับเริ่มขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับถ้าใจสมบูรณ์ที่สุดคือ4 เดือนนะครับเขาจะเป็นตัวเต็มวัยคือจังค้นเท่านะครับหอยก็เหมือนกันฮะหลังจากผสมพันธุ์แล้วประมาณ 3-4 มื้อเขาก็จะขึ้นว่างไข่นะครับ7 ถึง 15 วันนะครับเขาจะฟักเป็นโตนะครับ
ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรที่เจอกันมากที่สุดก็คือหอยเชอรี่ตายในช่วงอนุบาล อาจารย์มีวิธีแก้ไขและจัดการกับปัญหาตัวนี้จังไดครับ
ตัวนี้ก็คือแก้ไขโดยวิธีการมาฟักในกระดาษ เพาะในกระดาษก่อนที่ผมพาเห็ดเนาะปกติเขาจะฟักลงในน้ำพอหอยร่วงลงในน้ำมันก็สินอกน้ำมันบ่ครับ นอกน้ำ ถ้าเขาฟักในกระดาษ ก็คือทาให้เปลือกมันแข็งก่อนแข็งแล้วก็มันกินอาหารอยู่ก้นมันนะครับกินอาหารอยู่ก้นแล้วก็ มันสิใหญ่ทันกันเอาลงน้ำพร้อมกันครับ
หลังจากลูกหอยฟักออกมาแล้วการให้อาหารอาจารย์เริ่มให้ตอนได้จักมือครับ
สูตรก็คือบ่ให้เลย1 เดือนเพราะว่าหอยน้อยการปรับพวกกระเพาะอาหารเขายังบ่แข็งแรงเพียงพอนะครับเขาจะกินพืชน้ำให้ได้คือให้พืชน้ำก็จะมีสาหร่ายให้เขาเกาะแล้วก็เขาก็กินพืชน้ำไปน้ำนะครับหรือบางเทื่อที่เอากระดาษลงเขาก็กินกระดาษไปในโต นะครับอย่าเฝ้าให้อาหารเพราะว่าหอยมันสิตายในฟาร์มใส่ในแดงเป็นหลักแล้วก็มีสาหร่ายพุ่งชะโดนะครับแล้วก็เสริมแน่ กากมะมุยอินเดียนะครับเพื่อจะเร่งให้ หอยอ้วนเร็วแล้วก็ได้โปรตีนสูงนะครับ
อาจารย์ใส่น้ำยังเลี้ยงครับ
กะใส่น้ำคลองเขานี่แหละครับน้ำคลอง ที่เขาเห็นนี่แหละครับสูบขึ้นไป เลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับการเลี้ยงผมสิมีเลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับกะเลี้ยงในกระสัง ปัญหาในการเลี้ยงในบ่อซีเมนต์หนึ่งเขาต้องขยันเปลี่ยนน้ำนะครับน้ำมันสิเสียดูนะครับแล้วเขาก็จะมี เทคนิคพิเศษในการเฮ็ดให้น้ำบ่เสียนะครับโดยการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเฮานะครับ
การนำไปประกอบอาหารหอยเชอรี่สีทองจำเป็นต้องแกะตาหรือว่าปากบ่ครับ
ถ้าเป็นหอยเชอรี่ทุกชนิดนี่ผมคิดว่า เฮาต้องแกะตาเพื่อความสบายใจดีที่สุดนะครับคนกินก็จะได้สบายใจนะปกติบ่ต้องแกะก็ได้กันเฮาเลี้ยงเองก็ถือว่าสะอาดผมกินอยู่นี่ผมก็บ่แกะนะครับเพื่อความสบายใจเราแกะตา ดีที่สุดครับ หอยเชอรี่สีทองนี่คือขายได้ตั้งแต่ไข่นะครับไข่ก็ขายได้เด้ฟักออกมาหน่วยน้อยๆแน่ๆขายได้หมดทุกไส้ทุกขนาดบ่แม่นว่าถามันใหญ่ตอนนี้คือบ่มีหอยใหญ่ขายเด้ครับคือการตลาดตอนนี้หอยเชอรี่สีทองก็คือว่ากระแสต้องการหลายยังบ่มีหอยเนื้อครับผม
มาถึงคำถามยอดฮิตครับอาจารย์เลี้ยงแล้วเอาไปขายใสครับ
เลี้ยงแล้วไปขายไสนั่นก็คือทุกคนมามิตรถามตรงนี้คำถามนี้ผมว่าอย่าเพิ่งเว้าว่าขายไส1เลี้ยงมันหลอดก่อน2หาวิธีเทคนิคเจ้าของเฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันขยายพันธุ์ได้หลายๆขายนี่บ่ต้องยากครับผมตลาดออนไลน์นี่เขามีตลอดอย่างลูกฟาร์มแต่ละฟาร์มนี่บ่มีหอยขายกันครับ
อาจารย์ครับผมขอถามนะครับรายได้เป็นจังไดได้ครับ
รายได้ก็พอไปได้ครับบ่อยากเว้าเป็นโตเงินให้เพราะว่าเกษตรกรเฮาสิตาโตกันความล้มเหลวของเกษตรกรไทยเฮาตอนนี้คือหยังเฮ็ดนำกันเขาปลูกยังปลูกมันได้เงินดีก็ไปปลูกมันเพราะเขาปลูกอ้อยได้เงินดีก็ไปปลูกอ้อยแลนอันนี้คือเขาเรียกว่าเกษตรทำตามกันแต่ว่าอันนี้คือ อยากให้เลี้ยงไว้เป็นอาหารของเจ้าของก่อนนะครับเป็นอาหารของครอบครัวหนึ่งเฮาลดต้นทุนเพราะว่าหอยเชอรี่มันโปรตีนสูงนะครับอยากให้เลี้ยงไว้กินเองก่อนแต่ว่าขายนี่บ่ต้องห่วงครับตลาดรับซื้อบ่อั้นบอกได้เลยครับในอนาคต ตลาดไก่ครับผม
อาจารย์ครับปัญหาและอุปสรรคในการเลี้ยงมีบ่ครับอาจารย์ครับ
ก็มีเพียกระซ่อนครับผม
ฮะเพียกระซ่อนมาแต่ใสครับ
มวยมาพอกับตักส่วนไปเลย
อ๋อเขามารักมันบ่ครับ
เขาลากหอยครับ แต่ว่าเขาเป็นยังไงเขาไปกินเนาะ
ครับผม
ครับก็ถือ
ปัญหาอย่างอื่นมีบ่ครับอาจารย์ครับ
ปัญหาอย่างอื่นบ่มีเลยครับเลี้ยงง่ายปล่อยถิ่มไว้ไปใส่ก็ได้ มีแต่ว่าหอยใหญ่บ่ทันครับผมปัญหาคือใหญ่บ่ทัน การเลี้ยงหอยเชอรี่ก็คือเราต้องตั้งใจจริงจังอีหลีในการเลี้ยง มือใหม่นี่แนะนำให้เริ่มต้นจากไข่หอยนะครับไข่หอยเป็นหลักแล้วก็สิซื้อหอยเนี่ยคือต้องเบิ่งว่าแหล่งหอยตอนนี้คือประสบปัญหาหลายคือหนึ่งเขาไปเอาหอยธรรมชาติมาขายกันนะครับที่ไทบ้านซื้อมาแล้วไปเลี้ยงมันตายเพราะว่าอะไรเพราะว่า หอยมันปรับสภาพบ่ได้นะครับมันปรับสภาพบ่ได้มันก็ตายมันบ่คือหอยที่เฮาเลี้ยงจากฟาร์มเฮาเนี่ยเอาไปเลี้ยงต่อมันบ่ตายครับถ้าสิซื้อหอยเนี่ย ให้รู้แหล่งที่มาที่ไปว่าต้องดูว่าฟาร์มนี่เขาเลี้ยงอีหลีบ่ นะครับเขาเลี้ยงมาโดนแค่ใด แล้วเขาถ่ายทอดความรู้เราได้บ่ว่าหอยมันเป็นหยังนี่เฮา เขาตอบคำถามเฮาได้บ่ครับแต่ว่าตรงนี้คือผมเฮ็ดเป็นศูนย์การเรียนรู้คนมาซื้อหอยจากผมนี่คือจะมีกลุ่มผมก็คือหอยเชอรี่สีทองไทยแลนด์เนี่ยเนาะในกลุ่ม ก็สิมีแอดมินมีน้องๆคอยตอบคำถามทุกอย่างว่าการเลี้ยงเฮ็ดจังไดมันบ่ตายเลี้ยงแล้วเกิดปัญหาหยังก็ถามเขาได้นะครับ
อาจารย์ครับถ้าพี่น้องอยู่ทางไกล ต้องการขอความรู้จากอาจารย์อาจารย์ยินดีบ่ครับ
ยินดีครับผมก็ถือว่าเขาเป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วก็ผมเป็นครูมาก่อน บ่มีกักครับความรู้ทุกอย่างเฮาให้เต็มที่นะครับบ่มีกักบอกได้เลยว่า ให้ตลอดครับผมเบอร์โทรถ้าติดต่อก็คือ 089-562-8926 นะครับเป็นเบอร์ ID ไลน์กับเบอร์นี่แหละครับ ID 089-562-8926 ออนไลน์ก็ติดต่อทางเพจนี่แหละครับเพจเกษตรวันหยุดภานุแล้วก็กลุ่มหอยเชอรี่สีทองไทยแลนด์ครับผมแล้วก็มีช่อง YouTube นะครับทาง YouTube ก็คือ ช่องเกษตรวันหยุดภานุครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์ได้หลายครับที่ให้ความรู้คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ